ขอขอบคุณมากนะคะ มี mark ของ UN นะคะ
안녕 สวัสดีค่ะ นิสิตเกาหลี ตอนนี้เราอยู่ไหนนะคะ
อนุสรณ์สถานสงครามในเกาหลีนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
วันนี้วันที่ 25 เดือนมิถุนายนนะคะ
ก็คือวัน Korean War ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสงครามเกาหลี
ใช่สงครามเกาหลี
คนไทยหลายคนก็รู้จักอยู่แล้ว
ใช่
จริงๆแล้วเดือนมิถุนาเป็นเดือนที่สำคัญมากๆสำหรับคนเกาหลี ก็วันที่6เดือนมิถุนาก็คือ
현충일
현충일เป็นวันชาติ ก็เลยวันนี้เรามาเยี่ยมชม
อนุสรณ์สถาน
สงครามกันนะคะ
แล้วก็ตอนสงครามเกาหลี คนไทย มาช่วยเยอะ
เยอะมาก
ใช่ไหม
รู้สึกขอบคุณมาก
มีหลายๆคนที่เสียชีวิตเพื่อ
ประเทศเรา
ประเทศเราใช่
ก็เลยวันนี้เรามาดูลองดูว่าประเทศไทยช่วยอะไรบ้างแล้วก็เราอยากศึกษาเกี่ยวกับสงครามเกาหลีแบบนี้นะคะแล้วก็อยากให้ดูผู้ชมว่าอนุสรณ์สถาน
เป็นยังไง
เป็นยังไงแบบนี้นะคะ
ใช่
แล้วก็เราอยากแสดงขอขอบคุณประเทศไทยแล้วก็คนไทยด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
จริงๆขอบคุณมากค่ะ โอเคลองไปดูกัน
เลยค่ะ ธงชาติไทยอยู่ไหนอยู่นี่ที่ไหน
2
เห็นไหมคะ
5 6
7
ที่7
ที่7
ตรงนี้
ใช่
ใช่อักษรไทย
อักษรไทยด้วย
ด้วยนะ
ใช่ค่ะมีธงชาติไทยแล้วก็
Oh, date of
ประเทศไทย
ประเทศไทย 아시아에서 유일하게 파병했다. 이거 써져 있는 것 같아요.
ประเทศไทยเป็น
ประเทศเดียวในอาเซียนที่ส่งทั้งทหารบกทหารเรือ
เกิดขึ้นได้5วัน
แค่5วัน
ใช่
30 มิถุนายน สวยมากค่ะ โอ้ มีกลัว
อันนี้เรียกว่าเขาบุกซอนนะคะ
เขาบุกซอน
เขาบุกซอน
이순신 장군
ตอนสงครามสู้กับญี่ปุ่น
ตอนสมัยก่อนมากมีเสือด้วยนะคะนิสิตเกาหลีใช่ไหม
เสือทุกคนรู้ไหมว่านิสิตเกาหลีทำไมใช้หน้าโปรไฟล์
อันนี้ความลับนะคะ
ถ้ามีคนสนใจอยากรู้ก็เขียนคอมเมนต์ด้วยนะคะ
ค่ะ
สุดยอด
หนักมากหนักมาก
หนักแน่นอนเท่มาก
เท่มากเท่มาก
เลย
จริงๆที่อเมริกาแบบเกาหลี
ใช่
คนลุก
คนลุกโอ้ ยาวมากเนาะน่าจะยาวหนักเหมือนกัน
น่ากลัวจริงๆเอกสารเกี่ยวกับสงคราม สมัยก่อนเกาหลีใช้ฮันจัก
ที่สามารถอ่านให้ไหม
ให้ได้
โอ้ยไม่ได้
ได้เลย
20 년
20년 천ไหม
ไม่ใช่ชนมัน
อ๋อ
ช
คำ
ไป จับเสือ
อะไร
มีประโยคแบบ
สมัยโชซอนนะคะถ้าสมัยโชซอนคนไทยหลายๆคนก็รู้จักแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ในซีรีส์
ซีรีส์มีเยอะโชซอน
ก็ถึงยุคสมัยที่ ถูกปกครองโดยญี่ปุ่นนะคะ โอ้ประวัติศาสตร์นี้
เศร้ามากเศร้า
เสียใจมากมันรู้สึกโอ๊ย มันรู้สึกไม่โอเค คนหลายๆคนพยายาม independent จากญี่ปุ่น ก็ independent แล้วใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่เพราะสงครามที่สองมันเสร็จจบแล้ว
ใช่สงครามที่สองจบแล้วก็เกาหลีก็
ใช่
หนีจาก
<laughs>
ได้อิสระ
ได้อิสระ โอ้ว้า
김일성, 스탈린, 마오쩌둥.
ว้าว
남친 모이.
มีแบบนี้นะคะน้ำชิมมุย
Invasion planning.
Invasion planning.
소련제 최신 무기를 무장한 북한.
เกาหลีเหนือก็เตรียมสงครามใช่ไหมคะแต่เกาหลีใต้ก็ไม่เตรียมอะไรเลยเพราะไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเกิดสงครามขึ้น
อ่า
เป็นแบบเกา
ใช่เกาหลีเหนือมาถึงตรงนี้นะคะเกาหลีเหลือแค่เกาหลีใต้เหลือแค่
ใช่สีขาวเป็นเกาหลีใต้แล้วก็เกาหลีเหนือก็ทั้งหมดเป็นเกาหลีเหนือใช่ไหม
แต่ก็
ที่นี่เป็นปูซานปูซานใช่ไหมเออ
퀴즈. โอเคนี่คืออะไร Guess what?
โอ้ LP พัน
LP พันไม่รู้อ้าว What's inside?
두둥.
อ๋อ전차.
เยอะมาก Number of sword.
사상자가
Battle of Pork Chop
1,500명, 1,400명.
ไทยแลนด์นะคะ
ประเทศไทย
ใช่ประเทศไทยนี่คือชุดของทหาร
โอ้
ทหารไทยสมัยก่อนใช่ไหม
สุรัตน์เขียน
โอ้เขียนชื่อด้วยสุรัตน์
สุรัตน์
ใช่
연대 연대.
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
쌀도 4만 톤 줬대.
아니 막자지 않았어?
ใช่ มีให้ของกินด้วยไข่ข้าว สีมณฑล
เราชอบอยู่แบบ ที่นี่ ทหารไทยสู้กับทหารจีนที่นี่ ว้าว มีสามีของ
ประเทศไทยเป็นประเทศที่ 10 ที่ตัดสินใจส่งกำลังรบทั้งกำลังทางบกทางเรือและทางอากาศมาร่วมสงครามเกาหลี กำลังทางบกและทางเรือเดินทางถึงเมืองปูซานเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พศ 2493 และเริ่มเข้าสู่แนวหน้าในสนามรบ โดยขึ้นควบคุมทางยุทธการกับกองบัญชาการทหารสหรัฐกำลังทางอากาศเดินทางถึงญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน พศ 2494 และได้ช่วยเหลือในภารกิจการขนส่งในระหว่างสงคราม ทหารไทยปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาเส้นทางส่งกำลังบำรุงสายหลักโดยการลาดตระเวนและเผชิญกับกำลังรบนอกแบบของศัตรูในพื้นที่ส่วนหลัง ต่อมาปฏิบัติหน้าที่ในสมรภูมิที่สำคัญได้แก่ที่ยูนดอง พื้นที่ทางเหนือของเมืองยอนชอน เนินพ็อกชอกและเนิน 351 ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองกิมฮวา ภายหลังการลงนามในสนธิสัญญาสงบศึกทางทหารเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม พศ 2496 กำลังทางบกได้ถอนกำลังส่วนใหญ่ออกจากเกาหลีในปี พศ 2497 คงกำลังไว้เพียง1กองร้อย กำลังทางเรือได้ถอนกำลังกลับเมื่อมกราคม พศ 2498 และกำลังทางอากาศได้ถอนกำลังกลับเมื่อพฤศจิกายน พศ 2507 และต่อมาได้ถอนกำลังทางบก1กองร้อยที่เหลือกลับเมื่อพฤษภาคม พศ 2515 กำลังทหารไทยได้เสียสละชีวิต 130 นาย จากกำลังทหารไทยทั้งหมด 6,326 นาย ที่เข้ามาต่อสู้เพื่ออิสรภาพและความสงบสุขในเกาหลี
ว้า
เก่งมากเนาะ
สวยอ่ะ
ทำได้ทำได้ทำได้ โอ้ยเป็นยังไง สวย ทานอีกรอบหนึ่งได้นะ เออทานอีก
มี mark เห็นไหม
ไม่เห็นไหมคะ มี mark ของ UN นะคะ
สวย
เส้น
ซูบี
มินนี่
โนหนูมินี่โนหนูอยู่ไหน มินี่ก็
โอเค สุดยอด
ส่งไป หัวใจด้วย อุ๊ย ไม่มี ทุกคนเห็นไหมคะมีใครมาเขียนนะคะ
เห็นได้
<laughs>